ก่อนจะไปชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้แม่เจี๊ยบด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแม่เจี๊ยบมาชวนทุกคนทำโบริบบิ้นนะคะ แบบนี้นะคะ อุปกรณ์ในการทำนะคะก็จะมีกรรไกร ดอกไม้สำหรับตกแต่งนะคะ เทปกาวสองหน้า แม็ก ริบบิ้นนะคะ ไม่ใช่แม่เจี๊ยบใช้ริบบิ้นกากเพชรนะคะ ขนาด หนึ่งจุดสอง นะคะ หรือจะใช้ยี่ห้อไหนลายไหนได้หมดนะคะ แต่วันนี้แม่เจี๊ยบใช้ลายนี้นะคะ กากเพชร ขั้นตอนในการทำนะคะ ก็จะมีริบบิ้นทั้งหมด สามชุดด้วยกันนะคะ ชุดที่หนึ่งก็จะตัดความยาว เก้า นิ้วนะคะ สองเส้น ชุดที่สองตัดความยาว แปด นิ้ว สอง เส้น ชุดที่สามตัดความยาว เจ็ด นิ้ว สอง เส้นนะคะ ต่อไปนะคะก็จะพับครึ่งนะคะ พับครึ่งริบบิ้นทั้งหกเส้นนะคะ พับครึ่งต่อไปนะคะก็จะเอาริบบิ้นมาแม็กรวมกันนะคะ เรียงริบบิ้นตามความยาวนะคะขั้นตอนต่อไปนะคะก็ติดเทปกาว เทปกาวสองหน้านะคะ ติดไปแต่ละเส้น ติดทั้งสอง ทั้งสองด้านนะคะ ด้าน ติดด้านนี้ แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็ติดด้วยนะคะ ทั้งสองด้านติดให้ครบ ทั้งสองด้าน ขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็จะลอกเทปกาวที่เราติดไว้นะคะออก แล้วก็โค้งริบบิ้นมาติดตรงกึ่งกลางที่เราพับนะคะ แบบนี้นะคะ ติดทีละด้านนะคะ นี่นะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ หนึ่งด้าน ต่อไปก็ติด อีกด้านหนึ่งนะคะ เหมือนกัน ติดอีกด้านหนึ่งนะคะ โค้งมา ติด แบบนี้นะคะ ติดไปเรื่อยๆนะคะ จนครบ ริบบิ้น หกเส้น นี่นะคะ ครบทั้งสองด้านแล้วก็จะได้แบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะก็ตัด ริบบิ้น ยาวสามนิ้วนะคะ สองเส้น เอามาประกบกัน แล้วก็ ตัดปลาย ตัดปลายทั้งสองด้านนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะก็ พับ พับครึ่งนะคะ แล้วเราก็จะติด เทปกาวสองหน้า แล้วก็เอาริบบิ้นอีก ชิ้นหนึ่งนะคะมาติด ก็จะได้แบบนี้นะคะ ต่อไปก็ เอาเทปกาวสองหน้านะคะ ติด ไปที่ตัว โบของเรานะคะ ติดด้านหลังของโบ ก็เอา ส่วนนี้นะคะ ติดลงไป ก็จะได้แบบนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็จะ เอาดอกไม้มาตกแต่งนะคะ ติดเทปกาวสองหน้าไปนะคะ ด้านบน แล้วก็ลอก ก็เอาดอกไม้ติดลงไปนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ โบริบบิ้น ของแม่เจี๊ยบนะคะ ง่ายๆนะคะ ไม่ยุ่งยากเลยใช่ไหมคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้แม่เจี๊ยบด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ